สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะฮะจากฟาร์ม mu-X นะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมารีวิวรถนะฮะเจ้า mu-X 2023 นะครับ ในรุ่น Active เครื่อง 1.9 สีขาวมุกนะฮะ เสริมหล่อจัดเต็มนะฮะ เหมือนตัว Top เลยนะฮะ แล้วก็ใส่ช่วงล่างแน่นๆนะฮะ by KM Racing นะฮะ เราไปทีละชิ้นเลยนะฮะ ชิ้นแรกครับ แม็กขอบ 18 นะฮะ TE 37 งานโปรแม็กดำมันเงาหยอดแดงเลเซอร์แดงนะครับ อันนี้มีให้เลือกหลายสีนะดำด้านก็มีนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Toyo ST-3 นะครับ 265 60 18 นะครับ แล้วก็คิ้วดำด้านของนากมลนะครับ แล้วก็เสริมหล่อนะฮะ ช่วงล่างแน่นๆ เปลี่ยนเป็นโช้ค Profender 4 ต้นนะ พร้อมสปริงโหลดนะฮะ หน้า Queen Series ปรับได้ 16 ระดับนะฮะ แล้วก็ใส่ปีกนกคู่หน้านะฮะของ Profender นะครับ แล้วก็กันโคลงของ KM นะสีน้ำเงินนี่นะครับ เอาโค้งได้นิ่งเลยนะครับ ปรับสนุกขึ้นนะครับ เกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วข้างหลังเป็น Piggyback ซับแทงค์นะฮะ ข้างหลังปรับได้ 8 ระดับนะครับ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วนะครับน้าเซ็นเรียบร้อยนะครับ KM Racing นะฮะน้าเซ็นเรียบร้อย แล้วก็เสริมหล่อด้านหลังเลยนะฮะ คาดเอวมีไฟของ carto ชุด M Pilot Sport นะชิ้นเดียวนะฮะ มีไฟยาวเลยนะฮะ EM Sport นะครับ V2 นะครับ ถ้าเหยียบเบรกพอเปิดไฟหรี่แล้วจะติดยาวเลยนะครับ ถ้าเหยียบเบรกไฟจะโชว์ขึ้นนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสำหรับรถมาด้านหลังนะครับ กระจกมองข้าง อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนตัว Top นะฮะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ ของเดิมเป็นดำด้านนะครับ พร้อมแผงข้างนะฮะ ดำมันเงา 4 ประตูเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะแป๊บพับให้ดูนะครับ จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะ อุดรู โทษนะ อุดรูไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะฮะ อุดรูไฟเลี้ยวเรียบร้อย แล้วก็อุดรูเสาอากาศ นะฮะ แล้วก็เพิ่มครีบฉลาม อะไหล่แท้นะครับ ใช้งานได้จริงนะฮะ ตัดต่อสัญญาณติดสัญญาณเรียบร้อยนะครับ Active รุ่นนี้นะฮะมาไม่มีไฟ แถมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะครับ เป็น LED นะครับ ไม่ร้อนนะครับ แล้วคันนี้นะฮะหล่อๆเท่ๆเลยนะฮะ wrap Sticker ครึ่งคันนะครับ ตั้งแต่โคนเสาไปเลยนะครับ คันนี้สั่งเพิ่มนะครับ เบาะหนังนะครับ รุ่นนี้มาเป็นเบาะผ้านะ Active อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับดำได้แดงนะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับดำได้เทาก็ได้นะครับ หรือครีมก็ได้นะครับ แล้วแต่เลือกนะครับ เบาะหนังพร้อมแผงข้างเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ดำเดินได้ด้วยสีแดงนะครับ วัยรุ่นหน่อยครับ คันนี้สั่งเพิ่มนะฮะคันเร่งไฟฟ้าของ A-BOX นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะฮะ ไม่เป็นอันตรายกับรถนะครับ แล้วก็ ขับสนุกขึ้น รอบมาเร็วขึ้น smooth ขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ซ็อกเก็ตเสียบนะครับ ตำแหน่งที่ติดนะฮะ ตรงนี้ครับ อันนี้ปรับพอปรับจะมีเสียงตืดนะฮะ มี9เลเวลนะฮะ อันนี้นะแป๊บปรับอยู่ที่ 4 นะครับ คันนี้นะคุณลูกค้าสั่ง push start เพิ่มนะครับ ถ้าสั่ง push start เพิ่มกับน้าแปะแล้วนะฮะ จะได้สัญญาณการขโมยเพิ่ม แล้วก็ได้รีโมทนี่นะฮะ เหมือนกับตัว Top เลยนะครับ ติดตำแหน่งนี้นะครับ นี่ฮะตำแหน่งนี้นะ push start นะครับ เดี๋ยวน้าแป๊ะจะมาสาธิตนะว่ากดสตาร์ทนอกรถทำยังไงนะครับ มาดูกันนะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะ กดล็อกทีหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็กดแช่ปุ่มบนนะครับ แม่สติดแล้วครับติดแล้วครับ Active ก็ทำได้นะครับเหมือน Ultimate เหมือนตัว Top เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะดับเครื่องนะฮะกดดับเครื่องนะฮะกดทีหนึ่ง กดล็อกทีหนึ่งแล้วก็กดแช่นะครับ รถก็ดับฮะถ้าออกจากฟาร์ม mu-X ทุกคันนะฮะแถมน้ำมัน1,000แล้วก็แถมกล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะฮะบันทึกงานได้จริงนะฮะใช้งานได้จริงรับประกันคุณภาพนะครับ แล้วก็พรม 6D ครับปูทั้งคันนะครับอันนี้คู่หน้านะครับพรม 6D พรม 6D นะครับ ด้านหลังจะเห็นนะครับแล้วก็ของเดิมที่ติดมากับรถนะฮะชุดสปริงโช้คปีกนกกันโคลงนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างของเดิมนะฮะคืนคุณลูกค้าหมดนะครับออกจากฟาร์ม mu-X นะฮะทุกคันนะฮะจากน้าแป๊ะนะครับแถมกันสาด4บานนะครับ แล้วก็ล็อกยางอะไหล่ครับน้าแป๊ะให้เพิ่มนะฮะเบ้ามือจับข้อมือจับ ดำด้านนะฮะแล้วก็ฝาน้ำมันดำด้านนะครับ เป็นไงบ้างครับ mu-X คันนี้นะครับสีขาวมุกคันนี้นะถ้าอยากได้หล่อๆเท่ๆแบบคันนี้นะครับช่วงล่างแน่นๆจัดเต็มนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเหมือนตัว Top เลยนะครับและอยากได้โปรเด็ดๆดีๆโดนๆนะฮะเพียงทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับยังไงน้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ 0995159263 Line ID นะฮะ PAE6586 นะครับทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอด ยังไงน้าแป๊ะฝากคันนี้ไว้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ